ลาดนัดอำเภอศรีรัตนะ นี่สายบัวขายนะครับ เป็นกับข้าวเป็นของแบบบ้านๆเฮานะครับปลาสดๆก็มีครับพี่น้องครับ นะครับหอยอ้วนๆตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ นี่คือตลาดนัดอำเภอศรีรัตนะนะครับ พี่น้องครับ ตลาดนัดอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ นะครับขายหมากนะครับอันนี้ ตลาดนัดอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ตลาดนัดที่อำเภอศรีรัตนะก็จะมีวันจันทร์กับวันเสาร์นะครับ โอ้ไก่บ้านตัวละ140คนนะ โอ้ ปลาดุกเป็นตาแสบเลย โอ้แล้วก็ปลาสลิดไข่พร้อมนะครับ พี่น้องครับ
150
สลิดนี่ขายจังไดครับเนี่ย
โล300ครับ
โลละ300เออเป็นตาแสบนะครับ พี่น้องครับ ไข่ทุกตัวแล้วปลาดุก ดุก250โอ้เป็นตาแสบทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับขอบคุณครับสำหรับข้อมูล พาพี่น้องไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษโอ้พี่น้องพ่อของแสบแล้วนี่ละตีนไก่นี่ละ อ้าวตีนไก่ขายจังไดครับ
สี่ขา20จ้า
ว่าเอาสี่ขานี่ละลองเบิ่ง เอาลองไปซี่เบิ่งตีนไก่ขาไก่นี่ละครับพี่น้องครับ
แซ่บค่ะแซ่บ
แม่นบ่แซ่บเลยบ่ครับ
แซ่บจ้า
เพิ่นบอกว่าสี่
จักเศร้าบ่คะ
เศร้าหนึ่งกับพ่อครับเศร้าหนึ่งเศร้าหนึ่ง ของแสบพี่น้องเพิ่นบอกว่าของแสบเพิ่นว่ากินได้เลยบ่ครับเนี่ย
กินได้เลยค่ะ
บ่
แถมอยู่เด้อค่ะเด้อค่ะ
บ่ ครับโอเคเอาขอบคุณครับ
แซ่บน้ำต้นแถ
เออแม่ค้าว่าแสบน้ำตัวแถมนี่แหละแม่ค้าว่า โอเคเอาขอบคุณครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศ ของตลาดนัดอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ เอาขายจังไหนครับนี่เป็นไม้นี่เสียบ
ละ20ค่ะ
บ่กินได้เลยบ่ยาย
จ้า
ผมเอาตัวนี้ได้บ่เนี่ยเอาตัวไม้บ่ต้องเอาตัวเสียบไว้เอา20 บาทเด้อ เออนี่แหละพี่น้องครับ เออย่างชมก่อนสรุปแล้วเขาเอิ้นมันหยังสรุปแล้ว
มันม่วงค่ะ
เขาเอิ้นมันม่วงบ่เนี่ยโอ้นี่ละเอาจาก20 บาทเออเอาตัวไม้ให้ผมอ่ะ อันละเอาขอบคุณครับ เออนี่เป็นตัวแซ่บนี่ได้ซี่มึงนะเอาขอบคุณครับนี่แม่ค้า เพิ่นขายอยู่นี่ละตลาดนัดอ้าวนี่ขนมไทย
ปิ้งใส่เผือกจ้า
เออขนมปิ้งไส้เผือกขายจังไดล่ะครับเนี่ย
ละ10 บาทจ้า
บ่เอาจากสองอันเถอะนะลองเบิ่งเอาลองเบิ่งจากสองอันเด้อ
เอาเผือกก็ถั่วเหลืองนะคุณพ่อเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
มาเด้อค่ะ
ลองเบิ่ง
ชอบเส้นชิมเด้อค่ะเด้อ
20 บาท
เด้อจ้า
เอาพอดีเลยตัวนี้เหลือเงินอยู่20พอดีเลยเอาขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญเที่ยวเชิญชิม
นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัด อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ ตลาดนัดอำเภอศรีรัตนะ เพิ่นกสิมีตลาดทุกวันจันทร์แล้วก็วันเสาร์เด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากมาย่างตลาดนัดนี่มาทุกวันจันทร์ และวันเสาร์เด้อครับพี่น้องครับวันจันทร์และวันเสาร์ นี่แหละครับอยู่บริเวณนี่แหละตลาดนัดเพิ่นอยู่บริเวณของ ตลาดสดเทศบาลตำบลศรีรัตนะอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับตลาดนัดศรีรัตนะ พาทุกท่านย่างชม บรรยากาศเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ